อีกหนึ่งผลงานจากผู้เขียนปรสิตมังงะสุดโด่งดังในตำนานที่ถูกดัดแปลงมาแล้วทั้งอนิเมะและก็ live action ครับ วันนี้เนี่ยมาพบกับอีกผลงานหนึ่งของอาจารย์ฮิโตชิ อิวากิกับ Land of Tanabata ซีรีส์ที่ดัดแปลงมาจากมังงะลำดับที่ 5 ว่าด้วยเรื่องราวของชายหนุ่มนักศึกษาครับที่มีพลังในการเจาะรูแค่ความสามารถก็แปลกตาและก็น่าสนใจแล้วนะครับ ตัวซีรีส์เนี่ยเพิ่งจะ stream ไป 3 ตอนแรกเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคมที่ผ่านมานี้ครับทาง Disney+ Hotstar พวกเราหมีมูฟวี่ที่ดูแล้วรู้สึกยังไง จะมาเล่าให้ฟังครับกับ Land of Tanabata คนพันต่างดาวรีวิว by mheemovie ครับ เรื่องราวนั้นเริ่มต้นที่มินามิมารุโยจิหรือว่านัมมารุนักศึกษาหนุ่มผู้แสนจะธรรมดาไม่โดดเด่น แต่กลับมีความสามารถประหลาดที่สามารถเจาะรูเล็กๆบนสิ่งของได้ แม้จะดูเหนือธรรมชาติ แต่กลับหาประโยชน์ใดๆจากมันไม่ได้เลย นอกจากการใช้พลังเล่นปาหี่ในชมรมพลังจิตจนกระทั่งวันหนึ่งเขาถูกลากเข้าไปพัวพันกับเคสของมิคามิฮิโรชิ อาจารย์หนุ่มที่หายตัวไป เขาเป็นคนที่มีความสามารถในการเจาะรูเช่นเดียวกัน แต่ทรงพลังกว่าอย่างมาก ถึงขั้นใช้เป็นอาวุธสังหารได้เลยเบาะแสที่ทิ้งเอาไว้นั้นนำนามารุและพวกพ้องมาถึงหมู่บ้านในหุบเขา แม้ว่าชาวบ้านจะต้อนรับเป็นอย่างดี แต่ขณะเดินทางก็สัมผัสได้ถึงความมุ่งร้ายที่ซ่อนอยู่ เบื้องหลังของพลังปริศนาและการหายตัวไปอย่างลึกลับคืออะไรกันแน่ นามารุไม่รู้ตัวเลยว่าเขากำลังจะเผชิญหน้ากับบางสิ่งที่อันตรายเป็นอย่างยิ่ง ไม่ใช่แค่กับตัวเขา แต่ทั้งญี่ปุ่นจะต้องสั่นสะเทือน เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ใน Land of Tanabata ครับ ความแหวกคงจะเป็นคำจำกัดความที่ดีที่สุดเมื่อต้องพูดถึงผลงานจากอาจารย์ฮิโตชิ อิวากิครับ ทุกเรื่องจะเริ่มต้นจากบางสิ่งที่เหนือธรรมชาติ แต่ก็ดูสะดุดตาชวนให้สงสัยว่ามันคืออะไร และเป็นไปได้ยังไง Land of Tanabata ก็เริ่มต้นด้วยความรู้สึกแบบนี้เลยครับแต่ว่าลึกลับมากกว่า ตัวละครหลักและคนดูจะอยู่ในสถานการณ์เดียวกันเลย คือแทบไม่รู้อะไรเลยครับ นามารุเป็น character ประเภทที่ค่อนข้างจะเฉยชา ตัวเองนั้นมีความสามารถบางอย่างอยู่ แต่ว่าไม่ได้นำไปต่อยอด หรือว่าสงสัยว่ามันทำอะไรได้อีก จริงๆแล้วคนดูจะแอบรู้ล่วงหน้าไปมากกว่านิดนึงด้วยซ้ำครับ เพราะว่าแค่ฉากเปิดตัวของซีรีส์ก็โชว์ให้เห็นแล้วว่าไอ้พลังเจาะรูเนี่ยมันทรงพลังขนาดไหนทำเอาตัวคนเป็นรูได้ง่ายๆครับ พูดแบบนี้เนี่ยก็ไม่เรียกว่า spoil หรอมั้งครับโปสเตอร์ของซีรีส์ก็โชว์ให้เห็นอยู่แล้วพอสมควร จากภาพตึกที่เห็นกันครับว่ารูนั้นใหญ่ได้ขนาดไหน ต้องบอกว่าด้วยพลังนี้ทำให้มีฉากที่ค่อนข้างจะโหดเยอะอยู่พอสมควรครับ ไม่ว่าจะเป็นเลือดออก อวัยวะขาด เป็นสิ่งปกติที่พบเห็นได้ในเรื่องนี้ครับ แต่ว่ามันไม่ได้ชวนอีนะครับ ผมรู้ว่าหลายๆคนเนี่ย sensitive กับคำว่ารูใน Land of Tanabata เนี่ยไม่ได้รูเยอะแบบนั้นครับ บอกเอาไว้ก่อนจะได้สบายใจครับ ถึงแม้ตัวซีรีส์จะเปิดมาด้วยเรื่องรูๆนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทั้งหมดของซีรีส์ พลังพิเศษเป็นแกนหลักของเรื่องที่ถูกนำไปยึดโยงเข้ากับการสอบสวน ถ้าจะให้ลงเฉพาะไปอีกเนี่ยก็คือการสอบสวนที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านต่างจังหวัดสุดแสนจะไม่น่าไว้ใจครับ เพราะสุดแสนคลาสสิกตลอดกาลของทางญี่ปุ่น หากใครถามว่านึกถึงพล็อตอะไรถ้ามาจากญี่ปุ่น ก็น่าจะเป็นพล็อตชนบทนี่แหละครับ เพราะว่ามันสนุกจริงๆ การที่เราได้อยู่ในสถานที่ที่ไม่คุ้นชินรายล้อมไปด้วยกลุ่มคนที่มีลับลมคมใน มันจะมีคำศัพท์หนึ่งครับที่เรียกว่า ambiguity หรือว่าความคลุมเครือที่ใช้อธิบายความรู้สึกนี้ พูดถึงในบริบทของหนังนะครับ มันจะเป็นความรู้สึกคล้ายๆกับ character แบบตัวตลกของฝั่งตะวันตกครับ ภายนอกดูเผินๆแล้วน่าจะให้ความรู้สึกบวกกับเรา แต่จริงๆแล้วกลับชวนไม่สบายใจซะมากกว่า Land of Tanabata จับจุดนี้เข้ามาใส่ครับ ชาวบ้านไม่น่าไว้วางใจ วัฒนธรรมแล้วก็ลัทธิลับ ยิ่งผนวกรวมกับพลังสุดประหลาดนี้อีก ทั้งหมดมันก็เลยไปกันใหญ่ครับ ชวนให้ติดตามว่าปลายทางนั้นจะมีอะไรรอเราอยู่ ซีรีส์ตอนแรกเนี่ยเหมือนจะมาแบบเบาๆสบายๆนะครับ ตามตัวละครหลักที่เป็นแก๊งเด็กมหาลัย จนชวนสงสัยว่ามันเป็นซีรีส์แนวไหนกันแน่ แต่พอสถานการณ์ผ่านไปแค่ตอนที่ 1 จนถึงตอนที่ 3 เราก็จะได้รับรู้สถานการณ์ที่เรียกได้ว่าค่อยๆถลำลึกลงไปทุกทีครับ โทนมันจะหนักขึ้นเรื่อยๆ กลายเป็นการสืบสวนระทึกขวัญเหนือธรรมชาติอย่างเต็มตัว นอกจากแก๊งตัวเอกแล้ว คนอื่นไม่ตลกด้วย แล้วก็ไม่เล่นครับ ด้านงาน production ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างโอเค ฉากต้องอาศัยงาน Special Effect ที่เยอะพอสมควรครับ แต่ว่าก็ทำได้เนียนตาและก็ไม่ติดขัด ชอบการเจาะรูแบบเนียนๆของเรื่องนี้มากๆ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำได้ยังไง มองไม่ทันครับ ในเรื่องเนี่ยเกิดขึ้นในเมืองใกล้หุบเขา เราจะได้ดูทิวทัศน์กว้างๆ สวยๆของมันเช่นเดียวกัน ที่พูดไม่ใช่อะไรนะครับ อยากไปญี่ปุ่นแบบนี้บ้าง ซึ่งของจริงเนี่ยก็ไม่ได้น่ากลัวแบบที่เราเคยดูในซีรีส์ หรอกใช่ไหมครับ สรุปแบบนี้แล้วกันครับ Land of Tanabata เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่น่าสนใจอย่างยิ่งครับ ไม่บ่อยครั้งครับที่พล็อตสุดแหวกจะมาพร้อมกับความระทึกขวัญชวนไม่ไว้วางใจแบบนี้ ใครชอบแนวสืบสวนน่าจะถูกใจมากๆ ปมซับซ้อนในเรื่องเนี่ยมีวางไว้เยอะครับ มีให้เดากันจนสนุกสุดๆ หากใครกำลังมองหาซีรีส์ที่มีความลึกลับ พลังเหนือธรรมชาติ feel ชนบทของญี่ปุ่น ก็แนะนำเรื่องนี้เลยครับ Land of Tanabata มีทุกอย่างที่ว่ามาในเรื่องเดียว ทั้งหมดคือความรู้สึกหลังจากรับชมซีรีส์เรื่องนี้ครับ แต่ก็เช่นเคยนะครับสิบปากว่าหรือจะเท่าตาเห็นการเจาะรูครั้งนี้ จะตื่นเต้นระทึกใจคุณได้หรือเปล่า ให้ตาคุณและตัวคุณเป็นคนพิสูจน์ครับ กับ Land of Tanabata สตรีมได้แล้ววันนี้ทาง Disney+ Hotstar ครับ